ยินเดแล้วเราจะจบ
ใครได้ยินเปล่าวะ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ บนดอยอ่างขางนะครับ ก็ดอกซากุระญี่ปุ่นนะครับ บานแล้วนะครับ คนก็ไม่เยอะมากนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ แล้วก็ ดีมากๆนะครับ สวยงามสงบ ครับผม สาม มกราคม หกสี่ สวัสดีปีใหม่ครับ ต้นบ๊วยนะครับ ต้นบ๊วยครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นต้นบ๊วยนะครับ สวยสุดๆ ตอนนี้อยู่ไร่ชานะครับ บนดอยอ่างขางนะครับ ก็ดูบรรยากาศครับ ฟินมากนะครับ ถ้าเรามาตอนเช้าเนี่ยไอน้ำจะสวยมากนะครับ น้ำค้างน้ำหมอก ฟิน ครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อยนะครับ นี่ก็เป็นไร่ชานะครับ บนดอยอ่างขางนะครับ สวยงามนะครับ บรรยากาศ อากาศสดชื่นสุดๆนะครับ ครับ โอ้โหนะครับ สุดจริงๆนะครับ ก็มาเที่ยว โครงการหลวงแล้วก็เราก็แวะมาดูไร่ชากันนะครับ ตรงนี้ แนะนำครับสวยนะครับ อากาศดี ถ้ามาตอนเช้านี่ไอน้ำขึ้นเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ หมอกสวยครับ